แม่ อันนี้วัดหยังนี่
เออนี่ล่ะวัดป่าริมโขงคนมาเฮ็ดบุญหลายหลายตัวโลกบ่เคยมาจักเทื่อแม่นบ่เอ้ากุหลาบกุหลาบเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าวไป
อิหยังแม่
เห็นป้ายบ่หันเขาเจ้าเขียนไว้นั่น
ไสป้ายอิหยังเดี๋ยวนี้
นั่นเด้อยู่ข้างประตูโค้งทางเข้าหน้าวัดนั่น
โอ้ นี่บ่แสดงว่าคนมาวัดมาว่ามาจำศีลนี่ก็ต้องจิตใจสะอาดเด้เนาะแม่เนาะ เบิ่งดูเขาเจ้าเขียนไว้หั่นดีให้ ไม่บริสุทธิ์ห้ามเข้า
นั่นแล้วมานำกันสองคนบริสุทธิ์ก็สิแม่นมึงผู้เดียวหั่นตัว
โอ้ฮึบริสุทธิ์แม่นข่อยผู้เดียว
จังสันตัวมึงว่าให้มีผัวเนาะกูคือสิเข้าบ่ได้ดอกมื้อนี่ไปสลูกไปไปเอาบุญผู้เดียวซะไปป้าโธ่วัดนี่แหมบ่บริสุทธิ์บ่ให้เขาอีหลีตัวนี้ไปไปเข้าไปมื้ออื่นเด้อแม่ยังสิมาหาเก้าโมงเด้อเก้าโมงเด้อจังหันแล้วก็จังโทรหาแม่โลด